นี่ let's go let's go ไปเลย ผมจะอันนี้คือเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบินอวกาศ
ที่
ส่งเครื่องบินไปลงจอดดวงจันทร์กันเลย เล่นโดยไม่เปิดชีต
ก็แกล้งจาน
เห็นพลังอย่างนี้เชื้อเพลิงอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ หกสิบกว่านะสี่สิบหกสิบเลยนะฮะ
ก็จะทำให้
ดูจากตรงนี้
ถ้าเกินเวลาเกินเวลา
เนี่ยสี่สิบห้าแล้ว แล้วพักก็หกสิบ บอกเลยตะเลิดตะเลิดตะเลิด ตะเลิดภายในเป๊ะ
ส่วนของปีหนึ่งที่ว่างอยู่ก็คือเป็น ห้อง ว่าง หนึ่งมาทั้งห้อง
ผมทดสอบหลายรอบมาก อ้าวหลุด
หนึ่งทับสามคนแรกก็หาคนสองมาคนสามมา ชอช้างหา เรือลงมา สองว่าหา
มาแล้วมาแล้ว
มา
ว่าไม่เปิดคลิปน่าจะไม่ได้แล้วฮะ บินช้ามาก
ใคร
มันไม่ลู่ลมเลย
ใครเผา
เลย โคตรลู่โคตรลู่ลมเลย ประชด ไม่ดีหรอกผมประชด ประชดประชดจากที่มันไม่ลู่ลม เลยประชดว่าโคตรลู่ลม และทุกคนจำไอ้ไอ้จรวดดำๆที่ผมลงไปได้ปะนั่นแหละผมจะเอาไอ้เครื่องบินลำนี้ไปลงจอดแถวๆนั้นถ้าผมติดขาตั้งไว้แล้วกับ กับโคลิบี้นิดหน่อย
ที่ชนะเนี่ย ขาดเป็นต้นไป
ไม่น่าไหว
แล้วก็ขาดคนท้าย
อ่ะ ไปหน่อย มันไม่ไหว ไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไหว พอก่อนพอก่อน ว่ายังไงเจ็ดสิบแปด
ห้า
เชื้อเพลิงเจ็ดสิบแปดก็ไหวอยู่แล้ว ไอตัวเครื่องยนต์ตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องบินไปลงจอดตรงนั้นก็ได้
ตอนนั้นแต่หลังจากนั้นไป วัน ก็ฉันอยู่ วันนี้อะไรของพี่อะไรทำเยอะมาก มีแค่สองช้อนเองปทส
ถ้ายังไงผมก็จัดเอาไอ้ตัวนั้นไปจานดาวเทียมอยู่แล้วเพราะเห็นปะ
ไปสอง
ผมทำไว้ เนี่ยไม่น่าไหวแล้ว
เก้า
โคจรรอบโลกไม่ไหวแน่โอ้ยรอบดวงจันทร์ไม่ไหวแน่ อืมเยอะอยู่เลย
มาที่หนึ่ง
แล้วก็ห้องเรียนผมมีแมว จู่ๆก็มีแมวมาจากไหนไม่รู้แม่แมวด้วย มีลูกมาด้วย
เนาะ
ทางไปทาง โอเค
เออที่แบบไม่
ด้วยความที่มันเหลือห้าสิบวิผมจะถ่ายโอนที่เหลือไปให้
เออ เปิดมา เปิดมาคุย
ไม่ยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วจ้ะไอ้
คุย
เนี่ยเพราะว่ายังไงเราก็จะ
ไอ้วะเนี่ย
ไม่เอาเฉียบเลย
แต่เนี่ยเช็คตั้งนานเขาเช็คกันตามจริง
บล็อกไว้ อ้าวลืมติด ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย ไม่เป็นไรเพราะว่า ว่าทิ้งไปได้เลย อ้าวผิดอัน
บอกว่าโดนพยานว่า โดนพยานว่า
เอ้ยผิดทางผิดทาง
ชื่อไป ยี่สิบสามตุลาคม
ค้าง
ญาติฝัง ลิ้มสกุล
นี่เป็นจรวดที่หวาดเสียวที่สุดที่ผมเคยทำละ ซื้อขาตั้งไว้ก่อน
ไปสามสิบกับหกปี
This is a เอ้ย
สามกันยา
เนี่ย moon landing moon landing อยู่นี่
ขาดหมา
เซตไว้
ขาดคนที่ห้า ตาราง
add target ไว้
ไม่ใช่
ย้อนมันกลับมา
มาชาว ลูกแม่เรา สีขัด อาหาร เพื่ออาหาร ตัวนี้ โอเค แล้วก็อีกช่องสุดท้าย ช่องสุดท้าย อืม เอาไว้ก่อน อันนี้สำคัญกว่า โอเคผ่าน แต่ปีศาจ ปีศาจ ใช่ มันมันเชื่อฟังนะแต่ มันมันมันเป็นบางกลุ่ม เก้ามาหมดเยี่ยม หกมาหมด นี่ปีสี่ไม่โอเค ปีสี่ไม่โอเคไม่ฟัง
ลงตรงนี้ไปก่อน
มา
ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปคุมกันตรงนั้นอยู่แล้ว
เหลืองแม่
เฮ้ยผิดทาง
สารภาพแหวนคู่ ชาวโพทอง
นี่เป็นไง
อะไรวะ
แล้วผมวาด
เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าเก้า
สามสิบวิเถอะไว้ที่สามสิบวิเถอะ
แปดสี่หนึ่ง ไอ้มันต้องมันต้องเขียนว่าเอ่อวัน วันเอสแปดสี่หนึ่งเออ วันลุแปดสี่หนึ่งเออ ไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าเลย ลงไปเล่นเกม กลับมาใหม่ นี่อะไรของเรา หกกันยา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออกูเช็คคีย์วันไหนบ้างเนี่ย คีย์แค่สามสิบวันเดียวเช็คคีย์เช็คคีย์สามสิบหกกันยา
อย่างเครียด
แล้วใหม่นี้ปีศาจของเบอร์เช็ควันที่สามสิบ อ๋อ ยี่สิบสาม เหี้ย ไออินเทชั่นคุย ด่าแม่ง เช็คผิดช่องอีกนะ เอเชียเอเชีย ไอ้เหี้ยแม่งเช็คผิดช่อง
มันยานอวกาศลงจอด
เช็ควันที่เช็คที่หนึ่งในวันศุกร์เดือนในกระดาษอีก ดีว่าแม่งวันเสาร์
เอาปิดปิดปิด
เช็คหลับ
เปิดอันนี้แทน
ที่วันที่ยี่สิบสามวันเสาร์หลับไป ต่อไปสิบสามกันยาของปีศาจ โอ้ดีมากทำ มาทำไม อ๋อสิบสามกันยาเราใช้กลาง กลาง ออกเส้น เอา อย่างเดียวเลย มันจะวิ่งทำหาทำเดียว ชาวโพทองลาป่วย ถ้าเขาจะเอาก็ต้องเอาเอาที่ตรงนี้นะฮะ
นี่ไงเครื่องบินมาแล้ว
เริ่มไปเองในกูต้องยังใหม่ เอาตังค์ไม่กี่คนจะหมดแล้ว
มันคือสิ่งมันมันเป็นแบบตามที่ผมคิดไว้เลยแบบคิดไว้ในสมองว่าว่าการลงจอดมันต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นตามที่ผมคิด แบบเหมือนเปียบร้อยเปอร์เซ็นต์
ชาร์เกอร์คา
บิน คือบินแม่งใหญ่เกือบเท่าจรวด
เกอร์ ธนันรัตนพัฒน์โอ้โหชื่อ คา แล้วก็ลายนี้ก็กับเลโก้ครับ เสื้อพี แล้วก็สามทับสองเป็นใบในชื่อนี้ ตอนนั้น แค่ห้า
เชื้อเพลิงเกือบหมด
ยี่สิบ
นี่แล้วเราก็ลงจอดได้
มา เรา
อย่างเจ๋งอ่ะนี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะอย่างเจ๋งอ่ะนี่
มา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 แล้วก็เม็ดทองมากป่วย
ได้ครับผมก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วเดี๋ยว ผมได้คอมิกเมื่อไหร่ อี พี สามมาแน่สปี มาครับ อี พี สามมาแน่
สี่นี่ไง
บ๊ายบาย
มาใหม่